ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับผม ขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม ผมจะสอนตีคอร์ดตามเพลง สอง รอบนะครับผม โดยที่ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ One, two,
T I V
three,
S baby คิดถึงวันเก่าๆ
four.
วันที่ฉันและเธอนั่งมองพระจันทร์ในค่ำคืนที่แพรวพราวแสงดาวมากมายบนนภาพร้อมกับแสงสปริงที่ลอยมา ยามค่ำคืนที่หนาวเย็น แต่ก็อุ่นใจไม่อยู่ในอ้อมกอด นับเป็นช่วงเวลา ที่ฉันไม่อยากปล่อยผ่านไป อยากให้มันคงเดิมแบบนี้ อยากให้วันเวลาจากนี้ มีแค่เธอเดินไปกับฉันคงรักกันเหมือนนิทานในฝัน เมื่อนิทานในฝัน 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 นิทานในฝัน แสงตะวัน ค่อยๆเคลื่อนมา นับจันทรา เลือนหายไป เป็นสัญญาณ ของวันใหม่ ทำให้เริ่มกังวล ว่าถ้าวันหนึ่งเธอและฉันยังต้องแยกทางจากกัน ฉันก็คงไม่ลืม จะรอจนเธอกลับมาหา เธอไม่มาคงแย่แน่เลย เธอหายไปคงอยู่ไม่ไหว จากนี้ฉันจะทำเช่นไร ก็ยังไม่รู้ แต่เธอกระซิบข้างหูแล้วบอก ว่าไม่หนีไปไหนแน่นอน พร้อมดึงฉันเข้ามาซบกอดแล้วบอกฉันว่า อยากให้มันคงเดิมแบบนี้ อยากให้วันเวลาจากนี้ มีแค่เธอเดินไปกับฉัน คงรักกันเหมือนนิทานในฝัน เมื่อนิทานในฝัน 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 นิทานในฝัน
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับผม ขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ สลับคอร์ดและวิธีการเล่นในเพลงนิทานในฝันนะครับ ก็แสนจะง่ายนะครับ ผมก็มาดูข้างล่างนะครับ แล้วก็มาฝึกตามกันนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับ ในเพลงนี้นะครับ หลักๆเลยที่ใช้ทั้งเพลงเนี่ยก็จะมีอยู่แค่สามคู่นะครับทางเพื่อนนะครับ เข้าใจในวิธีการเล่นของคอร์ดนะครับ ทั้งสามคู่นี้ก็จะสามารถเล่นได้ทั้งเพลงนะครับอ่าผมก็จะยกตัวอย่างนะครับท่อนฮุกก็แล้วกันนะครับผมอ่าเพื่อนเห็นไหมครับ ก็มาดูที่คู่แรกกันนะครับ ก็จะเป็นคู่ของ G นะครับไป E minor นะครับ คู่แรกนะครับก็คือคู่ของ G ไป E minor นะครับอาจับคอร์ด G ครับ ตุงตุงตุงเล่นครับ ลง ลง เปลี่ยนเป็น E minor ครับ ตุงตุงเล่นครับ ขึ้น ขึ้น ลง อ่า เล่นรวมกันนะครับ ก็จะเป็นจับ G ครับ เล่น ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง อ่า อีกรอบนะครับ จับคอร์ด G ครับ เล่นครับ ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง แค่นี้นะครับผม อันนี้ก็มาดูที่คู่ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น B minor ใช่ไหมครับ ไป C นะครับ คู่ต่อไปก็จะเป็น B minor ไป C นะครับผม ในคลิปสอนนี้ผมจะใช้ B minor แบบง่ายคือแบบสามนิ้วนะครับ แต่เพื่อนสามารถอัพเลเวลนะครับแบบสี่นิ้ว หรือเป็นแบบทาบได้นะครับผม แต่ว่าผมจะใช้แบบสามนิ้วเป็นแบบง่ายก็แล้วกันนะครับ ไม่ผิดแล้วก็เพราะด้วยนะครับผม อ่ะจับ B minor เลยครับ ตุงตุงตุงเล่นเหมือนกับ G และ E minor เลยครับ ก็คือ B minor เล่น ลง ลง เปลี่ยนเป็น C ครับ ตุงตุงตุงเล่นครับ ขึ้น ขึ้น ลง อ่า เล่นรวมกันก็จะเป็นจับ B minor ครับ ตุงตุงตุงเล่นครับ ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง อีกรอบครับ จับ B minor ครับ เล่นครับ ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง <laughs> ก็มีอยู่แค่นี้ครับผม อ่าแล้วที่คู่ต่อไปนะครับก็คือ E minor ไป D ใช่ไหมครับ คู่ต่อไปก็คือ E minor ไป D นะครับ อ่าจับ E minor ครับ ตุงตุ้ง ก็เล่นเหมือนคู่ที่ผ่านมานะครับ ก็คือ E minor เล่น ลง ลง เปลี่ยนเป็น D ครับ ตุงตุ้งตุ้งเล่นครับ ขึ้น ขึ้น ลง อ่า เล่นต่อเนื่องกันก็จะเป็นจับ E minor ครับ เล่น ลง ลง ขึ้น ขึ้น ลง อ่าอีกรอบนะครับ จับ B minor ครับ เล่น ลง ลงขึ้น ขึ้นลง อ่า แล้วก็มาที่อีกคู่หนึ่งก็คือ B minor ไป C ใช่ไหมครับ ก็คือสอนไปแล้วนะครับผม ก็ในเพลงนี้นะครับ เหมือนที่บอกไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับทำความเข้าใจคู่ของ G ไป E minor ได้นะครับ B minor ไป C ได้แล้วก็ E minor ไป D ได้ก็จะเล่นได้ทั้งเพลงนะครับผม ก็ลองมาทำความเข้าใจกันดูก่อนนะครับ อ่าแล้วนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นนะครับ ต่อเนื่องนะครับ ที่สอนไปแล้วเมื่อกี้ช้าๆนะครับผมอ่ะจับ G เลยครับ ตุงตุงตุง พร้อมไป ลงลงขึ้น ขึ้นลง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  อ่าก็มีอยู่แค่นี้ครับผมทำความเข้าใจได้แค่นี้ก็เล่นได้ทั้งเพลงแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมในรอบหนึ่งนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่กำลังเล่นนะครับ ก็ไปดูผมในรอบที่สองนะครับ อาจจะลด speed นะครับ เป็นสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก่อนนะครับ ลองทำความเข้าใจดูก่อนว่าทั้ง สาม คู่เล่นยังไงนะครับ เสร็จแล้วก็ลองเล่นช้าๆตามผมให้คล่องก่อน แล้วพอคล่องแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับผม อาสำหรับเพื่อนใหม่ก็อย่าท้ออย่าเครียดนะครับ เล่นอย่างมีความสุขนะครับ แต่ต้องเล่นบ่อยๆนะครับรับรองว่าได้แน่นอน ผมNaJorn Chiangmaiก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมสู้กับเจ้ไปเล่นกันเลยไปฮึบ One two three four ลงลงขึ้นขึ้นลง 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 ลองลองขึ้นขึ้นลง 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 ลอง กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม